สาวไข่มุกขาวนะครับผม ตัวนี้บ่มีเอกสารนะครับย้ำว่าบ่มีเอกสารนะครับผม
เพิ่นคือยาวคือใหญ่เด้อครับฮ้อยแก้ง
ยาวครับ ตัวนี้ลำตัวยาวพี่ ผมนะครับ 36 36ก็ได้
โอเคครับ136เซนครับ
ท้องว่ามันสิ9 เดือนอะไรไอ้
โอ้9 เดือน 10 เดือนแล้วเนาะ
9 เดือนอะไรไอ้
อ๋อเพิ่นเห็นน้ำเตรียมคลอดอะเนาะ
เต็มด่างอะไรไอ้
โอ้ย
ครับ เตรียมผักอีเลยไปเลยครับนี่ตัวนี้
เพิ่นสูงบ่ครับฮ้อยแก้ง
สูง143ประกัน142พี่ ลูกสาวฟ้าประทานครับ
ตัวน้อยนี่เนาะ
ครับผมอายุ2 เดือนพี่
สองลูกฟ้าประทานตัวนี้ผมถือว่าเด็ดเลยนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ คือเนื้อหนังเพิ่นจะเป็นยานๆแล้วก็กระดูกแข้งขาเพิ่นดีเล็บเพิ่นหนาแล้วก็จิกพื้นแต่น้อยเลยไหมครับนี่ครับพี่น้อง
ที่ไปที่มาชัดเจนครับ
ลูกสาวฟ้าประทานเด้อมีเอกสารครบชัดเจนนะครับ ครับฮ้อยแก้งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับไอ้ต้อมครับ
ครับผมคลิปนี้ฮ้อยแก้งมีทั้งเบิดจากรายการครับ
มีแม่สาวสองแม่ แม่ท้องสองแม่ แม่ลูกฟ้าประทานโคมหนึ่งนะครับ ที่เด็ดครับ
ทีเด็ดเลยเนาะ
ครับแม่ท้องกับที่เด็ดคือกันครับ
เอาสั้นให้ทางฮ้อยแก้งนะครับทีมที่ยูและเบอร์โทรอีกทีนึงแน่เทียบพี่น้องท่านใดเขาเบิ้งไม่ไหมครับ
เบอร์โทร 0989414824 ครับผม เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับผม เฟซบุ๊กจะเป็นทุ่งทองฟาร์มควายงามเมืองบรบือครับผม ที่อยู่บ้านโคกกอง ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ จับ GPS มาอำเภอบรบือเลยก็ได้ครับ บ้านอยู่ห่างจากอำเภอบรบือ 2 กิโลครับ จังติดต่อเข้ามาครับ โทรเบอร์โทรกะโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับแม่แรกเป็นลูกสาวไข่มุกขาวนะครับผม ตัวนี้บ่มีเอกสารนะครับย้ำว่าบ่มีเอกสารนะครับผม
เพิ่นคือยาวคือใหญ่เด้อครับฮ้อยแก้ง
ยาวครับ ตัวนี้ลำตัวยาวพี่ เป็นสาวคู่ฟันหนึ่งคู่ครับผม แม่สาวอยู่ครับผมจะเข้าอายุประมาณ3 ปีนี่นะพี่ คือเพิ่นยังบ่ทันได้ผสมเด้อครับ เพิ่นกับเป็นสัตว์แล้วล่ะ คือการรับประกันระบบสืบพันธุ์หรือสืบหยังให้นะพี่เนาะคือเป็นควายสาวอยู่
ครับผม เป็นแม่สาวเนาะ
นะครับแพนครับผม
ฟันเพิ่นล่วงไปครับ
บางคน
ฟันเพิ่นล่วงไปครับ
อันนี้ครับ ฟันขึ้นแล้วครับคู่หนึ่งพี่
อ๋อคู่หนึ่งเนาะ
คือบางคนที่ว่าควายเป็นหยังไม่ใช่ครับเพิ่นกะให้รับประกันให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับรับประกันระบบสืบพันธุ์เนาะ
ครับผมแม่นครับ รับประกันให้ครับผม
ผิวพรรณกระดูกแข้งขาลำตัวดีดีครับพี่น้องสาวเผือกไหมเอายางเลยครับยางวนให้พี่น้องในเบื้องครับ ยางวนเลยครับ
กับเบื้องใต้ครับ
อันนี้บรรทายนะครับพี่น้อง โอ้ถ่ายใหญ่ถ่ายเต็มดีเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับผม
กระดูกแข้งขาหลังก็ใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอีกตัวนึงเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่น้องกำลังหาอนาคตแม่พันธุ์ควายเผือกนะครับ
ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวไข่มุกขาวสูง137นะพี่ ประกัน136ครับ บ่ขาดครับ
ครับผม
อนาคตกะ140บ่ขาดหรอกพี่ ครับยัง
ราคาฮ้อยแก้งนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้แม่สาวเปิดไว้ 52,000 บาทพี่ต่อรองได้ครับผมส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าครับ
อุ้ยพี่น้องส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
กะบ่มีเลยเด้พี่นี่ลำโตครับลำโตนี่พวงสีกน้ำยังย่นๆเลยพี่
เอา เพื่อนเป็นควายเผือกที่สะอาดนะครับ
แต่ว่ามีจมูกครับผม
อ๋อจมูกเนาะ
คือเพิ่นเกิดจากแม่ดำนะพี่
อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนครับพี่น้อง
ครับเบิ่งหน้าตาเลยครับพี่ ครับโคนเขาใหญ่พี่เหลี่ยมเขาไหมครับใหญ่ครับ
หัวกะโหลกใหญ่เนาะ
แมนหัวใหญ่ครับหูใหญ่พร้อม
ครับแต่กะ วงเขานี่ใหญ่พี่น้องหูใหญ่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับฮ้อยแก้ง
ครับผม
ผมถือว่าควายเผือกได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วครับ
มุ้งมะพร้าวครับ ครับเล็บแข้งเล็บขาดีครับพี่ คือโตมันนี่สะอาดหมดเลยครับพี่ บ่มีกะครับ
ฮ้อยแก้งมากตรงไหนเพื่อนก็ได้ซื้อมาครับ
โอ้ มักสมองนี่พี่
มักสมองเลยเนาะ
มักจนว่าอยากเก็บพุ่นล่ะแฟนว่าอยากเก็บไว้พุ่นนี้ครับเพราะว่า อยากพัฒนาควายเผือกอยู่แต่ว่าก็ คือว่าล่ะครับทุนเฮาบ่มีครับพี่คือเฮาหมุนเงินนะ
ครับ เนาะแม่นอยู่ครับ
ครับเฮาก็มีกำไรเฮาก็แบ่งไปพี่
เอาจังซี่ครับฮ้อยแก้งขันพี่น้องท่านใดมักน้ำเนาะ
ครับ
กันในราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้พี่น้องเด้อพี่น้องสู่เท่าใดไหวเท่าใดคุยกับทางฮ้อยแก้งนะครับ
ครับ
แม่นี่ผมก็มองว่าเป็นอนาคตแม่พันธุ์แม่บอกได้อีกตัวนึงครับเป็นแม่พันธุ์สายเผือกนะครับ
ครับ คือย้ำนะครับผมบ่มีใบนะพี่นะ
ไม่ใบเนาะครับเนาะ
ไม่มีใบครับพี่ถ้ามีใบก็เขาสิบอกว่ามีใบนะพี่นะ
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ว่าลำตัวลำคิงนี่ใส่ได้เลยครับพี่น้อง
ครับให้เบิ้งต้นโตเอาหน้าตาเอาครับพี่
ครับผม เอาฮ้อยแก้งเดี๋ยวทัวร์เลียดคร่าวๆเนาะให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
แม่นี่เป็นลูกสาวไข่มุกขาว ความสูง137ประกัน136พี่ ได้ฟันแท้หนึ่งคู่ครับผม ฟันแท้หนึ่งคู่ยังไม่เต็มครับครับ กะเปิดไว้ในราคา 52,000 บาทต่อรองได้ครับผม กะรับประกันตำหนิระบบสืบพันธุ์ให้นะครับผมเพราะว่าเพิ่นยังเป็นสาวอยู่ยังไม่ได้เคยผสมนะพี่นะ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับฮ้อยแก้งเดี๋ยวพายเบิ้งตัวใหม่เนาะ
ครับ ครับ
ครับฮ้อยแก้งนี่คือรายการที่2นะครับ
ครับรายการที่2พี่
โอ้ละเอียดเป็นไหนครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้อง ว่ามันสิ9 เดือนอะไรไอ้
โอ้9 เดือน 10 เดือนแล้วเนาะ
9 เดือนอะไรไอ้
อ๋อเพิ่นเห็นน้ำเตรียมคลอดอะเนาะ
เต็มด่างอะไรไอ้
โอ้ย
ครับ เตรียมผักอีเลยไปเลยครับนี่ตัวนี้
เพิ่นสูงบ่ครับฮ้อยแก้ง
สูง143ประกัน142พี่
โอ้แต่ว่า ยาวหนาลึกคักเนาะ
ครับนาลึกครับเป็นลูกผสมแน่นะครับผม
เพิ่นท้องกับตัวไหนครับ
ท้องกับเพชรสยามครับผม
โอ้เพชรสยามติครับฮ้อยแก้ง
ครับ
ป้าพี่น้องแม่บักไงนะครับท้องเพชรสยามพร้อม
กำหนดคลอดตุลาครับผม
ราคาฮ้อยแก้งแบ่งพี่น้องแพงบ่
ตัวนี้แบ่งบ่แพงนี่ครับผม เปิดไว้ 57,000 บาทครับ
ครับ
โตที่2ในท้องครับผม
พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นเด้อครับ
อัตลักษณ์มาแล้วเด้ครับผมบ่แม่นบานั่นครับนี่ครับตานี่แก้มจำครับ คออ่องครับ
เพิ่นจะมีเลือดมูร่าห์บ่ฮ้อยแก้ง
มีครับ
มีอะเนาะ
น้ำนุ่มดีครับ
โอ้แบบนี้แหละครับน้ำนมดีแท้พี่น้อง
ครับน้ำนุ่มดีแท้ครับ
เพิ่นออกมาทั้งไทยหลายแล้วนะครับพี่น้องคือกระดูกแข้งขาเพิ่นขาวเลยไหมครับ
ครับผม นี่ครับ ยัง หูเชื่องนะครับนี่ ครับผม ยืนดีๆลูก
อ่ะแล้วยางวนมาให้เบิ้งบันท้ายนะครับ
มั่นไทยครับ แผ่นหลังไม่ต้องสืบครับอันนอนได้ครับ
<laughs>
<laughs> เกินดีวะ
โอ้ยบันท้ายเพื่อนพี่น้อง
เบิ้งครับเบิ้ง
สะออนคักนะครับ บันท้ายใหญ่บันท้ายเต็มนะครับพี่น้องโคนหางใหญ่หางยาวดีนะครับ
เบิ้งแผ่นหลังรถได้ แผ่นหลังเปเหล่งเป่งบักไงครับ
อู้ท้องใหญ่แล้วฮ้อยแก้ง
ครับ
เนาะ โอ
เบิ้ง้แผ่นหลังนี่ไอ้อู้สุดยอดเลยครับผมอยากเก็บปุ่นละแต่ว่ามันเก็บไม่ได้
พี่น้องครับ
ควายผมกับหลายตัวคือกัน
ควายแม่บอกไงนะครับ
แมน คุณครับอ่างถุงเท้าขาวครับ กำไลขาซี่ข่างเลยครับพี่ เล็บดีครับเล็บใหญ่เล็บ มะพร้าวกว้างครับ อ่างหนาลึก
โอ้ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นแม่หนึ่งที่น่าจะใจลูกดีนะครับพี่น้องเพิ่นได้ เลือดของมูร่าห์นะครับก็คือซึ่งจะเป็นควายที่ให้พลังนมที่ดีนะครับพี่น้อง แม่นี่ว่าแม่น้อยนะครับพี่น้องถือว่าแม่ใหญ่เลยนะครับได้ยาวได้ลึกนะครับกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่เล็บเพิ่นหนาไหมครับ
ครับ
ฮ้อยแก้งมาของไหนเพิ่นก็ได้ซื้อมาครับ
มักมันอ่างครับ
อ่างแล้วเนาะ
ครับผมซื้ออ่างอย่างเดียวครับควายผมมัก
เอ้ ย
อ่างครับพี่
นี่แหละครับแม่นี่แหละ
สังเกตเบิ่ง ผมซื้อควายได้สิมีแตงอ่าง
อ่างๆอะเนาะ
ครับผมซื้อไม่ได้สิมีแตงอ่าง
เพราะว่าเพิ่นก็ให้ลูกดีเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
สูงๆจังซี่ ครับ สูงอ่าง
เอาฮ้อยแก้งเดี๋ยวทวนเลียดคร่าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ตัวนี้ลูกแม่ท้องครับแม่ ลูกผสมนะครับก็ออกมาไทยแล้วล่ะครับออกมาไทยก็สิ หลายกว่าเลือดลูกผสมหมดแล้วครับ
ครับ
นะครับก็สิ 80% แล้วครับสิเป็นไทยครับ ท้องเพชรสยาม9 เดือนครับผมเอกสารครบครับ ความสูง143ประกัน142ครับพี่ คือมันทองแก่เลยประกันต่ำนะครับ
ครับ
ครับ
ราคาเปิดไว้ครับ
ราคาเปิดไว้ 57,000 บาทต่อรองได้ครับส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
พี่น้องสู่เท่าไหร่ไว้เท่าไหร่คุยกับฮ้อยแก้งเด้อพี่น้องอย่าฝากว่าถือว่าแพงนะครับแม่นี่ผมกับแนะนำอีกแม่นึงนะครับพี่น้องเพื่อนอาจจะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้อีก
ครับผม
ดีเลยนะครับพี่น้อง
มันเรียบดีพี่เรียบดีผมอยากให้เบิ้งหมักพร้าวเบิ้งไรหนาเบิ้งหยังครับ
เนาะ
มันอ่างไหมพี่
ผมว่าเพื่อนได้ครบเบิดนะฮ้อยแก้ง
ครับหูกับขาวแล้วพี่นี่
เนาะ โอเคครับฮ้อยแก้งมึงคมไหมครับ ขาวไฟแก้งนี่คือรายการที่3เนาะ
ครับผม
รายละเอียดเป็นอย่างไรครับ
รายละเอียดเป็นแม่สาวครับพี่ ลูกสาวเจ้าพายุครับผม ฟันแท้หนึ่งคู่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับเพิ่งขึ้นครับ
ความสูงเป็นหลายบ่ครับ
ความสูง143ครับประกัน142กันเลยพี่
อู้แม่สาวได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ
ครับ สูงครับสูงหน้าตาดี
ผมเบิ่งแล้วพี่น้องเพื่อจะเป็นควายที่สูงนะครับยาวกระดูกแข้งขาดีแล้วก็จะเป็นควายที่อ้างลึกจากน้อยนะครับพี่น้อง โอ้คันไม่เป็นติดทองมาคักว่าให้แกล้ง
ครับคือมันเป็นพัฒนามาแล้วไหมพี่
พัฒนาเนาะเป็นลูกสาวของเจ้าพายุนะครับ
ครับ ครับเอกสารครบครับ
เอกสารตัวนี้คือชัดเจนเลยเนาะ
ครับผมยศ
พี่น้องเบิ่งหน้าตาเด้อ
มึงครับบักเผาครับแข้งขา
โอ้ห้อยแก้งหน้าตาเพิ่น
ครับ
หัวกะโหลกโหนกใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ก็คือเขาใหญ่พี่น้องหูใหญ่นะครับ
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจน หน้าหวานนะครับห้อยแก้ง
ครับ
หน้าหวานหน้างามเนาะ
ตาแต้มนี่ครับ
โอ้พี่น้องสังเกตเบิ่งโอกเผาเพิ่น
ครับเบิ่งครับ
ยันๆสี่บ่หนาพลาดนะครับ
ครับ
นี่กระดูกแข้งขาดีคักนะครับ เอาให้แก้งย่างวนให้พี่น้องได้เบิ่งสวดทรงเพิ่นครับ
ครับเอาไปเติมแต่งเอาครับผมขาดน้ำเลี้ยง
นี่บันไทยนะครับพี่น้อง โอ้บันไทยถือว่าดีนะครับป้าดพวกหางเพิ่นห้อยแก้ง
ครับหางดีครับพี่
โอ้หางหลายคักนะครับพี่น้อง
ครับ บ่ทันได้เต็มมาได้ไหมพี่คือควายกันมันหลายตัวครับอยู่นี่ก็กินบ่เต็มที่ไปเลยครับ ซึ่งบ่มีคนงานเลยพี่เพิ่งเอาคนงานเข้ามามื้อนี้นะ
ราคาเด้ห้อยแก้งเปิดแพงบ่ครับ
ตัวนี้เปิดบ่แพงนี่พี่เปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไปเอา 47,000 พี่
ตัวนี้นี่ห้อยแก้งกับมีใบไห่เบิ่งอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ใบเจ้าพายุ
ขาด
โอ้พี่น้องนี่แหละขาดว่าเป็นยังครับของแท้แน่นอนแบบเนี้ย
ครับ
ขาดไม่นี่ของปลอมเลยครับ
ครับผม
เนาะตัวนี้เพราะว่าเพิ่นจะเกิดเพราะอายุเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็ต้องขาดอยู่แล้วครับ
มัน3 ปีแล้วไหมครับสิเข้า3 ปีแล้วบ่ทันถึงหรอกครับพี่2
แม่นครับ
ปีกว่า2 ปีปลาย ตัวนี้ก็ประกันระบบสืบพันธุ์ให้นะพี่
ครับผม
ครับบ้านก็อยู่ใกล้ถนนจังน้อยครับก็อยากมีเสียงรบกวนแน่
ครับ
ครับประกันระบบสืบพันธุ์ให้คือเก่า หรือจะยกใส่กันก็ได้ครับแม่นี่กับแม่ดอนนะครับผมกะต่อรองได้พี่
เพราะว่าเขาไปส่งหมองกันเนาะ
ครับ
ราคาถูกลงกันเนาะ
ครับแม่สาวเมื่อกี้ครับ
โอ้แม่สาวนะครับพี่น้อง
โตแรก
แม่นครับพี่น้องครับพี่น้องมีทุนจักหน่อยเด้อซื้อยกคู่ยกโคมนะครับพอแกล้งก็จะลดได้หลายนะครับ
ครับ คือเพิ่นกะ อนาคตมันดีทั้งสองไหมพี่
ขาวไม่แกล้งทดละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าพายุครับผม สูง143ประกัน142พี่คือ ฟันแท้หนึ่งคู่ยังไม่เต็มครับ
ครับ
เพิ่งล้นแล้วก็เพิ่งขึ้นครับ
ราคาเปิดไว้ครับ
ราคาเปิดไว้ 47,000 บาทต่อรองได้ครับผม ครับส่งฟรีครับ
ครับผมขอบคุณครับฮ้อยแก้งเอาพี่น้องครับ ขันพี่น้องกำลังมองหาอนาคตแม่พันธุ์แม่บอกเด้อลูกสาวเจ้าพายุตัวนี้นะครับก็จะเป็นควายที่ พัฒนามาแล้วนะครับ พี่น้องฮ้อยแก้งเมืองตรงไหมครับ
ครับ
ครับฮ้อยแก้งนี่คือรายการที่4นะครับ
ครับรายการที่4ครับแม่ท้องครับผม
โอ้ละเอียดเป็นไหนเนาะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็น ควายท้องอยู่ฟาร์มเองนะครับผม คือเป็นควายเลี้ยงอยู่กับนี่ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ลูกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ครับขายไปแล้วครับในราคาหลาย้บาทอยู่ครับ
โอ ได้ยาวคักเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับมันยาวครับให้ลูกนี่ยาวครับตัวผู้
เพิ่นสูงบ่ฮ้อยแก้ง
สูง143ครับพี่
โอ้สูงเลยครับ
ประกัน 142พี่
เพิ่นก็ยืนดีด้วยครับ
คือ ครับ ยืนดี
โอ้นิสัยใจคอเชื่องครับ
ควายตัวนี้ซื้อของมาแพงนะพี่
โอ้แพงดีครับ
ตอนนั้นซื้อของมาในราคา แสนแน่ๆครับ
อืม
ครับ
บ่กับว่าผู้ใดเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับมันซื้อมาแพงก็เลยว่าจะแบ่งออกซื้อๆครับ
ครับ อ๋อเพราะว่าฮ้อยแก้งก็ได้ลูกเพิ่นทุนคืนแน่แล้วเนาะ
ครับได้ลูกทุนคืนแน่แล้วพี่
โอ้เอาพี่น้องครับฮ้อยแก้งจะแบ่งแม่พันธุ์ตัวนี้ให้ไปพัฒนาต่อเนาะ
ตัวนี้ ครับตัวนี้ผสมออกใหม่ครับ คือผสมอยู่กับฟาร์มเพิ่นนั่นหมอตอนหมอมาผสมนะครับมันมีตลอดนะพี่นี่ครับ
ใส่ครับ
มีตลอด
โอ้มีตลอด
หลอดครับผมนี่ จำไม้ครับผม
โอ้
แต่ว่าบัดนี้ที่นี่ใบนะคือเพิ่นเสียวมาให้อยู่ เพิ่นนั่นบ่ได้ผ่านมาทางนี้เสีย
ครับ
ครับได้เป็นเดือนแล้วครับเดือนกว่าแล้ว
โอ
เพราะว่าตอน้นี้ท้องได้45มื้อแล้วพี่
ครับผม
40กว่ามื้อแล้วเกือบ50มื้อแล้วล่ะ
ตัวนี้ฮ้อยแก้งรับประกันท้องบ่
รับประกันท้องครับผสมอยู่กับฟาร์มเอง
โอ้ครับครับชัดเจนครับ
ครับหมอกะ อยู่กับฟาร์มเองครับ
ฮ้อยแก้งเปิดแพงบ่ครับราคา
ตัวนี้ผมเปิดบ่แพงนี่พี่ 59,000ก็ได้ครับ <laughs> ว่าจะเปิด 60,000กว่าได้ครับแต่นี่ก็ตัดสินใจยากอยู่มันเสียดายพี่มันให้ลูกดีอยู่
59,000 เนาะ <laughs> ครับผมโอ้เอาก็ถือว่าแบ่งปันเนาะ
เอา 59,000 เลยครับ
ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับแมน
ก็ถือว่าแบ่งปันให้พี่น้องได้ไปพัฒนาต่อเนาะเพราะว่าฮ้อยแก้งก็ขายลูกได้ทุนคืนแน่แล้วนะครับพี่น้อง
แมน ครับผม นี่ครับ ตัวนี้เกิดจากพ่อพันธุ์รับจ้างไหมครับ คือพ่อพันธุ์ตัวนั้นนะเป็นลูกเบิ่มพันล้านพี่ ตัวนี้มีติดเชื้อสายเบิ่มครับผม
โอ้แต่ว่าเพิ่นหน้างามเลยครับฮ้อยแก้ง
ครับนี่ครับหน้างามครับ
เนาะ ตาแต้มใหญ่วงเขางามๆนะครับ
ครับเขาอุ้มบาทได้พี่ นี่ครับเป็นควายเราเกาอีสานไหมครับพี่ แล้วกับมันไปบวกกับสายเบิ่มไหมพี่
ครับ
เป็นลูกพอรับจ้างน้ำบานครับ พ่อพันธุ์ตัวนั้นก็160ครับ
พี่น้องสังเกตเด้อแม่พันธุ์แม่นี่นะครับเพิ่นจะได้ลำตัวที่ยาว กระดูกแข้งขาเล็บเพิ่นหนาใส่ได้เลยนะครับ เอาให้แก้งย่างบนให้พี่น้องได้เบิ่งบั้นท้ายสวดทรงเพิ่นนะครับ
ครับหนาอ่างพี่
นี่พี่น้องเบิ่งให้ชัดเจนเด้อครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลเบิ่งให้ละเอียดทุกส่วนนะครับ
ครับเบิ้งให้ละเอียดเลยเด้อพี่
นี่บั้นท้ายนะครับโคนหางนะครับหางยาวหางลึกนะครับหัวนมครบเนาะ
ครับ ครับควายเลี้ยงอยู่นี่แต่ปีกายนี่พี่ ปีก้อนพี่
ครับ
ได้อยู่น้ำได้2 ปี 3 ปีแล้วพี่2 ปีกว่าแล้วแหละ
ฮ้อยแก้งก็มองว่าเพิ่นส่งลูกดีแล้วก็ความสูงความยาวได้แล้วเนาะฮ้อยแก้งเนาะ
ครับเพิ่นอ้างพี่เพิ่นอ้าง ครับผม
เอาฮ้อยแก้งทวนละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ตัวนี้ เป็นควายลูกฟาร์มเองครับเป็นควายสื่ออยู่ออกห้องสีแบงออกนะครับผม สูง143ประกัน142เป็นควายติดสายเบิ่มแน่ครับเกิดจากพ่อรับจ้างครับตัวนี้ ครับเป็นควายสายอีสานบวกพ่อรับจ้างสายเบิ่มครับ
ครับผม
เปิดไว้ในราคา 59,000 ครับ ราคาแบ่งปันครับ ครับผม
ครับพี่น้อง ขันพี่น้องมักแม่พันธุ์ตัวนี้เด้อคือฮ้อยแก้งจะเปิดแบ่งไว้นะครับขันพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดคุยกับทางฮ้อยแก้งนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่นี่ผมก็เบิ้งกับตาแล้วนะครับเห็นกับตานะครับพี่น้องเพิ่นจะได้เลี้ยง ความยาวนะครับ
ยาวคมอ่าง
กระดูกแข้งขาเล็บหนาครับได้เลี้ยงความหนานะครับ ที่สำคัญฮ้อยแก้งบอกว่าเพิ่นส่งลูกดีนะครับพี่น้อง
กับลูกมีรูปตัวผู้อยู่ครับแต่ผมบ่ได้ลบออกเพราะผมก็ถ่ายรูปไปเรื่อย
กะเหมาะที่ เนาะ โอ้
มีรูปตัวผู้ครับตัวผู้ขายไปแล้ว
อ๋อ คือฮ้อยแก้งก็จะมีรูป ของลูกของแม่นี่เก็บไว้แล้วเนาะ
ครับผม
ครับที่พี่น้องอยากเห็นการส่งลูกเพิ่นนะครับ
รูปตัวผู้ ครับลูกช้างอุดรครับ ตัวนั้น
ครับผมเอาพี่น้องครับขันพี่น้องมักเด้อทัวร์ฮ้อยแก้งครับป่ะฮ้อยแก้งเบิ้งตัวไม้ครับ
ครับ
ขาวฮ้อยแก้งนี่คือรายการที่หาเนาะครับ
ครับรายการที่หาครับที่เด็ดครับไอ้
โอ้ยแบบไหนครับพี่น้องไม่ได้มึงนั่นหรอครับ ลูกสาวผู้ใดครับฮ้อยแก้ง
ลูกสาวฟ้าประทานครับ
ตัวน้อยนี่เนาะ
ครับผมอายุ2 เดือนพี่
2 เดือนแล้ว มีใบมีหลอดให้เนาะ
ครับผมมีใบมีหลอดครับพี่ ของแท้ครับรับประกัน DNA ได้ครับมีที่อยู่ที่ไปที่มาชัดเจนครับพี่
แม่เพื่อนนี่สูงป่ะครับ
แม่เพิ่น144พี่
โอ้เกิดจากแม่ใหญ่เลยเนาะ
ครับผม
โอ้แม่เพื่อนแม่พี่น้อง
ครับ145ประกัน144พี่ ลูกตัวที่2บ่2กับ3พี่ ครับนี่แหละครับอนาคตเงินแสนหรือ200,000อยู่ว่าไกลครับ
โอ้ใหญ่แท้เลยครับฮ้อยแก้ง
กับ เอาไปปั้นครับนี่ครับเขาขายกันลูกฟ้าประทานตัวละแสน200,000ครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง ผมสามารถพาไปเบิ้งที่ไปที่มาได้ครับ
พี่น้องครับลูกฟ้าประทานตัวนี้ผมถือว่าเด็ดเลยนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ คือเนื้อหนังเพื่อนจะเป็นยันๆแล้วก็กระดูกแข้งขาเพื่อนดีเล็บเพื่อนหนาแล้วก็จิกพื้นแต่น้อยเลยไหมครับ
ครับอ้างดีครับถ่ายง่ายครับ สายเบิ่ม
ตัวนี้ละฮ้อยแก้งเป็นราคาแท้ครับ
ครับ พี่น้องมองหา
ราคาฮ้อยแก้งเปิดไปหลายป่ะครับ
เปิดไว้บ่แพงนี่พี่97,000 บาทครับบ่ถึงแสนพี่
โอ้ยแต่ลูกสาวเพิ่นคุ้มแล้วฮ้อยแก้ง
ครับ 97,000 ครับ ฟาร์มนั่นนี่คือซื้อน้ำเชื้อเพิ่นซื้อน้ำเชื้อไปสต็อกไว้ถังเพิ่นเลยไหมครับ เพิ่นให้หมอมาผสมให้ มีเบอร์หมอการันตีครับ มีใบเอกสารครบ
พี่น้องเบิ่งมันถ่ายแม่เพิ่นนะครับ ลูกนะครับ ใส่กันนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แก้งย่างวนครับ เดี๋ยวจะเบิ่งบันถ่ายเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนครับ
ครับ ครับผม
โค้งสร้าง
ใหญ่ครับ
ใหญ่แท้พี่น้องดีครับ
เบิ่งครับนี่
อันนี้คือบันท้ายเบิ่งทุกส่วนนะครับ พี่น้องเบิ่งฟองนมพร้อมนะครับ
น้ำนมดีครับพี่
น้ำนมดีคักเนาะ
ครับน้ำนมดีครับพี่
ถ้าเกิดน้ำนมบ่ดีแท้
ลูกบ่เป็นแบบนี้ครับ
บ่ส่งลูกได้ขนาดนี้นะครับ พี่น้อง
ลูกว่าเป็นแบบนี้ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งโคนหางลูกเพิ่น
นี่ครับลูกฟ้าประทานที่เป็นโคนหางแบบนี้ครับ
แบบนี้เนาะเบิ่งง่ายๆนะครับ
ครับถ่ายบึกๆครับเบิ่งง่าย
อ่ะเดี๋ยวให้แก้งเอาหน้าตาแม่เพิ่นมาเบิ่งนะครับ
ๆนี่ครับ
อุ้ยหอยแก้ง
เบิ่งครับหน้าเขาครับควายอุทัยครับพี่
หน้าตาเพิ่นอลังการคักเนาะ
อุทัยแท้เลยพี่
หัวโหนกใหญ่วงเขาแม่พี่น้อง
ครับ เพิ่นยืนของเพิ่นเองนี่ครับบ่ได้จับเขาจับอย่างนี้นี่ก็จับเชือกธรรมดา
มีใส่ใจคอเชื่องคักนะครับ
ครับ
พี่น้องเบิ่งกระดูกเล็บแข้งเล็บขาเด้อพี่น้องเบิ่งทุกส่วนนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ
ครับผม
ห้อยแก้งจังไหนไม่ได้ซื้อของเพิ่นมาได้ครับ
เพิ่นก็จำเป็นเงินนะสิแม่พี่คือเพิ่นอยู่ฟาร์มใหญ่เด้พี่ ครับฟาร์มใหญ่เลย แต่เพิ่นก็มายังมาฟาร์มอยู่บลบือนี่พี่
ครับ
แต่อยู่ไกลๆกันนี่นะครับ
ห้อยแก้งมากของไหนเพิ่นครับ
มักหน้าเขาที่สุดเลยครับพี่ <laughs> เขา
<laughs> หน้าเขาอลังการเนาะ
เออครับลูกสองตัวพี่
และกับการใจลูกเพิ่นนี่ผมถือว่าเด็ดเลยนะครับ
ครับกับลูกเพิ่นผมมักลูกเพิ่นแม่พี่ลูกเพิ่นสิเป็นเงินหลายบาทเด้อพี่7-8 เดือนนี่เงินแสนบ่เอาดอกผมว่าเอ๋อเฮามองแล้วว่าลูกฟ้าประทานเป็นแบบนี้เฮาเอาไปใส่ฟ้าประทานอีกพี่ คือแนะนำกัน จะไปเปลี่ยนสายไง
ครับ
คือเห็นลูกเพิ่นแล้วไหมพี่ คือช่วงนี้ฟ้าประทานก็กำลังดังพี่
กำลังฮิตเนาะ
แม่น
พี่น้องเบิ่งหน้าเขาดอกเขาเพิ่น
คนเขาใหญ่พี่
<laughs> โอ้บ่พลาดเลยครับแบบนี้ห้อยแก้ง
ครับเบิ่งเหลี่ยมโตมันเป็นครับ
กระดูกเหลี่ยมตัวนี่ดีคักนะครับ
สุดยอดพี่
เอาห้อยแก้งเดี๋ยวย่างวนทายย่างทะเดินให้พี่น้องได้เบิ่งสวดทรงเพิ่นครับย่างวนเลยครับ
น้ำห้อยเกาเลยครับแม่มัน
โอ้แม่ใหญ่แท้เนาะห้อยแก้งเนาะ
มันอ้างไหมพี่ เพิ่นอ้างครับพี่ อ้างดี
การกินยาดีบ่ห้อยแก้ง
เดี๋ยวครับไปกินให้เบิ่งกันเลยครับควายฟาร์มเพิ่นสิกินหญ้าเก่งอยู่ดอกครับ ส่วนมากเพิ่นสิตัดให้กิน
โอ้นี่การกินหญ้าเพิ่นเนาะ
ควายฟาร์มเพิ่นสิตัดให้กินเพิ่นสิบ่ค่อยได้เล็มไหมพี่ คือมันหลายโตเนาะ
ครับ
ครับ แต่ว่าเว้าเรื่องพี่น้องเอาไปเลี้ยมนี่สบายบือครับ
เอาให้แกล้งเดี๋ยวให้เพิ่นกินหญ้าไปเลยเนาะไม่ต้องบังคับเลยเนาะ
แม่น
ครับเดี๋ยวทวนละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังจะรอบครับให้แก้ง
ตัวนี้เป็นแม่ความสูง100แม่สายอุทัย144ครับผม45ประกัน44พี่ ลูกสาวฟ้าประทานครับ แม่ได้ลูกมาแล้ว2โตพี่ผมเปิดไว้ในราคา 97,000 บาทครับต่อรองได้ครับ ลูกสาวฟ้าประทาน ประกัน DNA พี่ ประกันที่ไปที่มาชัดเจนพี่ ความสูงประกันให้ ตำหนิทุกอย่างประกันให้เบิดทุกอย่างครับพี่
ครับ ชัดเจนครับฮ้อยแก้งครับ
ครับ ผู้ใดบ่ชัดเจนก็มาเบิ่งอยู่ฟาร์มนะพี่นะ
ครับเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับ เอาจั่งซี้ก็ได้ คือควายแม่นี่ก็จะเป็นควายแม่ใหญ่ ราคาค่อนข้างจะ
ก็สูง
สูงนิดนิดหน้อยเนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
แม่นครับ
คันพี่น้องบ่มั่นใจเด้อ ให้มาจูงมาย่างนะครับ มาเบิ่งตัวจริงกับทางฮ้อยแก้งอยู่คอกอยู่ฟาร์มเลยนะครับ
แม่นครับ
มาเบิ่งเจ้าตัวน้อยนะครับ ลูกสาวของฟ้าประทานนะครับ ว่าจะเป็นตะลุตะละเขาจะได้กล่องบ่นะครับ พี่น้อง
แม่น ผมว่าหนีบ่ออกพุ้นแหละครับ ผมว่าเอาขึ้นรถเลย บางทีจะได้บุครับ
ผมมักไหมฮ้อยแก้ง ก็ใหญ่แท้นะครับควาย
ใหญ่ครับ ใหญ่
โอ้ แต่แม่เบอร์นี่เนาะ ฮ้อยแก้งเนาะ
แม่นครับ แม่แล้วก็แม่สายอุทัยพร้อมครับ
อุ้ย กินหญ้าเก่งคัก เอาฮ้อยแก้งสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวให้ทางฮ้อยแก้งนะครับ ถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรท้ายคลิปอีกจักเที่ยนึงครับ
ที่อยู่นะครับผม บ้านโคกก่อง ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ ห่างจากอำเภอบรบือ 2 กิโลครับผม เบอร์โทรกับ 0989414824 ครับผม เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ แล้วก็เฟซบุ๊กก็เป็นทุ่งทองฟาร์มควายงามเมืองบรบือครับผม
อ่ะ ฮ้อยแก้งคลิปนี้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมและฮ้อยแก้งนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ